อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างนะครับ
เนี่ยมัน
เห็นบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงซอกนี้ นะนั่นคือหัวช้างนะ
มีคนอยู่เริ่มเดี๋ยวกินเย็น คนมันแต่ก่อนไฟเข้าไฟออกแล้วไม้ถ้าไม่
ฟ้ากำลังสวย
ไม่ได้ฟังนาน ดูแสงสวยๆดู
บรรยากาศภายในบ้านพี่เลี่ยมนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะเป็นตัวบ้านนะครับ มันก็จะเป็น ห้องรับแขกแล้วกัน <laughs> มีเก้าอี้ มีเสาให้ผูกเปลนอนสบาย ใครเอาเต็นท์มาก็มีพื้นที่กางเต็นท์อยู่นะ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลัง แต่ยุงจะเยอะหน่อยนะ บรรยากาศกันเองกันเอง อาหารการกินก็พอมีนะครับแถวนี้